สวัสดีครับ วันนี้สวน วันนี้ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่สวน นักพัฒน์ เกษตร Channel นะครับ วันนี้เราได้มาลงอันนี้นะเราก็ตื่นตี 5:30 ตี 5กว่าๆเนาะ เพื่อมารดน้ำต้นไม้นะครับแล้วก็ เอาอินทไม่ใช่อินสิ เอาอันนี้มาลงอะครับเอาสตอจริงๆหลุมนี้เราเตรียมดินไว้ว่าเราจะปลูกอินทผลัมนะครับแต่ทีนี้ต้นอินทผลัมเขายังเล็กอยู่ ก็คืออนุบาลไว้อยู่ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ต้นละ 2,000 แต่เล็กมาก หลุมนี้เราเตรียมดินโดยเราใส่ปุ๋ยคอกนะครับเราเตรียมไว้ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับ เราก็เลยได้ต้นนี้มาต้นสตอนะครับก็เลยเอาสตอมาลงก่อนอินทผลัมเป็นเรื่องในอนาคตครับค่อยว่ากัน อันนี้ก็เป็นอินทผลัมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โทษทีครับ อันนี้จะเป็นอะโวคาโดเนาะ อันนี้ก็แก้วมังกร อันนี้ก็ต้นผักติ้ว แหมติดอินทผลัม อันนี้พุทราเพิ่งลงนะครับเป็นพุทราสามรส ลงไป2ต้น นะครับลงไป2ต้น มะพร้าวน้ำหอม ก็ที่ไม่ถึง3ไร่หรอกครับ2ไร่หน่อยๆ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม นะครับมะพร้าวน้ำหอม อันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดพื้นเมืองฮะ อะโวคาโด ต้น2ต้นนี้ปลูกใกล้กันไปหน่อย ระยะห่างใกล้มาก ที่มันน้อยก็ใช้สอยอย่างประหยัด กำลังงามนะครับ ปลูกจากเมล็ดนะครับไม่ได้เสียบยอด นะครับแตกใบดี แต่ปลูกจากเมล็ดมันจะแตกใบไวกว่าเสียบยอดเสียบยอดผมลองเอามาปลูกแล้วมัน ไม่ขึ้นนะครับมันตาย นะครับแต่อันนี้เป็นผมเพาะเม็ดเองเพาะจากเมล็ดเองนะครับ มันก็จะงอกดี นี่ก็มะพร้าวน้ำหอม พันเตี้ย นะครับ วันนี้เอามอไซค์มา อันนี้จะเป็น อินทผลัมนะครับ นี่ก็ อินทผลัม กานามิเพศผู้นะครับ จากเนื้อเยื่อ ต้นนี้ราคา 3,500 ซื้อมา ต้นนี้ ลงยังไม่นานแต่ซื้อมานานแต่ไม่ได้ลงดินสักที คือเราเลี้ยงไว้ในกระถางครับ มันก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ แต่มาลงดินก็คิดว่าคงจะไปเร็ว ก็ยังไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำเนาะ การเกษตรนะครับ ก็จะเป็นผสมผสานหลากหลาย จะมีพวก อะโวคาโด แก้วมังกร อินทผลัม มะพร้าวน้ำหอม อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ลง วันนี้ครับวันที่เท่าไหร่ 29 เนาะ 29 มกราคม 2564 นะครับ สตอครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำไปทำงาน ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe มีอะไรก็คอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไขในส่วนของเรื่องวิดีโอที่แบบว่า เขาจะคอมเมนต์มาว่าดูแล้วลายตายังไงอะไรครับ ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ไงก็ฝากช่อง นักพัฒน์เกษตรชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ